อานาแซบนี่เปมีคนมาก็จะหู่อาหนแซ่บก็จะมันามากินหรอเหรียนทั้งในเมืองเมืองเฟืองก่อนเนานะค้ายปีงไก่ค้ายตำาบน่เิ่งคนะ้ายปีงไก่ค้ายตำเขามาในตัวเมืองเมืองเฟืองได้นี่ด่านกดกาของตำรวจด,นะด้านหลาเยกวีเีเขามาวางปีไก่ยนี่นนะ เดือนลังนี้นะกันรังส่างแบบนี้มาปีนี้ยังบบแล้วคือเกา่าตลาดเลยนี่ตลาดมังเฟืองตลาดมังเฟืองนิดนีงเราพิถานหายเป็นนิดหอดละหอดมังเฟืองมาแวะตลาดมาเบิ่งน้อยหนึ่ง <S <S 2> <S 2> ได้อร่อยนำ้ำอยากซื้อไว้ก็ซื้อเออหันได้ก็ได้นี่หันนี่ก็มี หันไข่ข้ามผู้วงก็มีได้หันไข่ข้ามผู้วงหอมกาแฟหันกาแฟก็มีอยู่ฝากหน่นนะทำมาเิ่งตลาดตะแลงเลยตลาดสดอย่นี่นะไม่จะเอาขายยังหลายๆ ไอตอนไม้ตัวเออดีใจแท้ไอตนไม้ตัวสลาดแค่ตอ,นนตองินอยู่สักครั้งได้หมวกเอาบ่หมวกได้แบบแบบกวบเลยได้แบบนั้นได น,น,นักท่องเที่ยวที่ก็จะมาหลินเพื่อนแพร่นะก็จะเจก็มาลงตลาดอย่นี้แหละสื่ออาหารการกินไปเห็ดกินะโอ้ตัได้คับพิ้งเลือไหมพ่อรู้มพอ,อพ่อวะมองกันพ่อวะเดิน,น,นะน,ก,นกันสองสัมพัน เออคือได้พิกเกะท่ายางเราเบ่งบรรยากาศตลาดสดไม่นัง่งตกใจ ยิงกี่ตกใจโมซิงวะอ่พักหวานเอายังมีนอนบุญเหรอยังซชือปี่งปลาด้วยโอ้ปิ่งปลาหน่อยๆเลยปิ่งเท่าไรเห็ดเ็นปลาหน่อยอยากกิน เลือกเ่งปลาก็ได้สุกเลยไหมอ๋อกําล no ังเปลี่ยนเลี่ยเมือกเพชรปลมัยังอ้นกยังนกย่างไหันี่ยนเ่าไอันนี้ไม่สิบนุงยาหนึ่งห้าสิบไม่หนึ่งห้าสิบ อ,อ่ะจังไหมโอ๊ยอาไปอุน่นเลยเนี่ยเปีป๊ยปลาเนี่ยกระแสนี่อาหารเป็นยกระแสตะลอ,องกินไลายเนาะต้องกินธรรมศาสตร์ไลน์บางเครื่องเราเนี่ยกัน โอ้นอคาพักน้ำนอคาพักน้ำไหมทางนี้ักพักแง่งกับงามขนาดเลยมัดซิฟันกีโอ้พอกินนพักหน่พักแง่งนอคาพักน้ำ กล้วยมีสิทีได้ก็ได้ีัน้ำซุปแพงตอนนี้ก็ได้หยึ่พันนึงไม่ถกิพันนอยเสียวได้ปอเลือกเอาเรือเอากะปูนกะปุูยังก็เฉิเลย ครูหินนี่อยนะออขายเป็นโลได้นเนาะลายโลเท่าไรหนี่งตัตตวตานาโลน่าสามสิบพันสามสิบพันอันนี้ปลาคอจากธรรมศาสตร์อะไได้นี่ตัวลายลายเห็นตาไปเห็ดกินขนาดเลยเย็นก็มีเนาะครูดได้มากเยน็นตลาดพี่เจ้าม้งย่างดีเนาะฝนตกกะแดดกะคลายได้ มีหานคลายมังใหม่มักงงอหว่ะแค่มักงงอเรียกมังงอเอาว่ามังงอ ม,มันคือเป็นกูดจริงจริงเนาะก้อนแดงไงอออันนี้อาหารทะเล <c oughs> อหอยแกงปลาหมึกมีคือกัน หมวกดินปีใหม่นั่นแหละหมวกธรรมดได้อาแบบนี้ได้อาแบบนี้จะบางบางหนาโอ้ขายดีน,นี่คนมาสือบัคเกอรหลนยนี่แต่ละหารแถวนี้หุ่มเต็มมันมังเครื่องกับหมดธรรมดาเนาะ สุรินปีน <S <S ๆๆใหม่กับเม่คนมาสืบประกรา,ยายเลยคนเบียดปะโอ้เรืองมาแต่วเวียดนามเรืองเวียดนามราคาถือ ชาว้ามาแต่ไทยราคาจะแพงกว่าออกนี่แล้วคุณน่ะพร้อมนี่กับคนมาสืบปไปกันหลายเนาะเดี๋ยวสิออกไปทางหลอกกันไปเลยเนาะไปหาหลอกเบึงจุดต่อไปนี่มันมีเป็นแมด bán quá bán chứ không có ở trong đó đúng không? Ba chỉ ở ở trong đó. Đấy, con cho xem cái con này ạ.